ผมมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งฮะ
เอาไปสิ
อ่ะฮะ
เพราะว่ามีมีในผังรายการช่องสามประจำเดือนกุมภาพันธ์ที่ออกมาใหม่นะครับ
อ่า
เนาะ
อืม
แล้ว
นะ คือไป มีคนตาดีไปไปเห็นว่า
ตรงนั้นจะเป็น
Take Me Out จากเดิมที่มาวันเสาร์บ่ายสองทุกวันเสาร์ที่คงอยู่อย่างเงี้ยมาสิบกว่าปีแล้วใช่ไหม
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
อ่าฮะ
ปกติจบกันบ่ายสามอ่า
อือฮึ
อ้าว
แต่คราวเนี้ย พอผังใหม่มาปั๊บมามีรายการใหม่แทรกเข้ามาจนทำให้ Take Me Out เหลือแค่บ่ายถึงบ่ายสองครึ่ง
อ้าวเฮ้ย
สามสิบนาทีอะนะ
ครับ
อ้าว ใครมากินเวลาเทคไม่เอา
อ่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะฮะอ่า
เออ
สรุปออกละครรีรัน
ฮะ
ละครลีลาสามสิบนาทีเลยโอ้โห
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่นะฮะ
เออไหน
ไม่ใช่แน่นอนนะครับอ่ะงั้นผมเปิดให้ดูเลยละกัน
อ่ะไหนดูหน่อย
นะฮะนี่ นี่นะฮะท่านผู้ชมอ่ะทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมนี่
อ่าเห็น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 
นี่
หน้าหนึ่ง
นะครับสวัสดีครับอาสรยุทธ์ <laughs> อ่าแล้วก็
แต่ แต่โฟกัสที่เสาร์อาทิตย์นี่คุณเป็นโฟกัสเอาตรงนี้ทำไม
นี่นี่ อยู่ตรงนี้ นะครับรายการอื่นมีเอาสื่อที่สองราศีนี่คงกระพันมากนะครับไม่ต้องอยู่กับเขานะครับแล้วก็มี
อ่า
อ๋อรู้จักว่าไปสื่อสองราศียี่สิบปีแล้วนะ
โอ้ยหลาย
เออ
นะครับอ้าวแต่ที่มีเอาอะโดนหันเหลือไปสองครึ่งแต่เขามีรายการที่ชื่อว่า Love Roulette Reality กดกีบกุหลาบ
เอ๊ะ
มีครึ่งชั่วโมงก็คือเอาครึ่งชั่วโมงของทีพีเอามาทำอันนี้
น
แต่
ี่
จากการหาข้อมูลของทีมงานเรานะครับ เรายังไม่พบข้อมูลอะไรเลยของรายการนี้ว่าเป็นรายการแนวไหนอะไรยังไง
อ่า
อ่าเด็กน่าจะออกแนวความรักอะไรสักอย่างนี่แหละ
อืม
เออ นะเพราะนั้นก็รอติดตามกันต่อไปนะครับว่าเอ๊ะรายการนี้เป็นยังไงหรืออะไรยังไงนะครับแล้วทำไมต้องทำแล้วทำไมต้องเอาเวลาของที่พีเอาไปทำด้วย เออ
อืม
เนาะ เพราะตอนเพราะเดี๋ยวนี้เทปเทปพีเอาปกติหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเทปเนี่ยปกติเมื่อก่อนมันจะมีสองคู่ มีสาวหนุ่มโสดสองคนเดี๋ยวเนี้ยเหลือคนเดียว
ใช่ อืม คนเดียว
เออ
แต่ยาวชั่วโมงหนึ่งอ่ะเออ
คนเดียวทั้งรายการไปแล้ว
อืม
อืม ซึ่งมันมีคนบอกมาว่าจะออนวันแรกวันที่เจ็ด
เจ็ดกุมภาใช่ไหม
เออ วันเสาร์เนี่ยวันที่เจ็ดนะครับ
อืม